ครับพี่ทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมแบบยูทูบเบอร์ไลฟ์หรือว่าโลทูบไลฟ์เนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะครับ แต่เราก็จะมาเล่นกันเลยในวันที่สองอ่ะเนี่ยอุ้ย ผมได้น้ำยาสับสไคร นี่นะครับ ผมมีผู้ติดตาม7 ล้านคน ผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดด้วย แต่ผมไม่มีบ้านเลยครับ ผมอ่ะดูสิห้องผมรกมากเลยอ่ะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นชีวิตของยูทูบเบอร์ เฮียนะครับ ที่เขาต้องมานั่งลำบากอัดคลิปเพราะบ้านรกนะครับ เราก็บอกไม่กำจัดพวกคุณบ้าๆไปนะครับ แล้วครับเราก็จะมาเล่นรถโกบี้เราก็ stream กันเลยนะครับ โอ้สวัสดี วันนี้ห้องรกไหมล่ะ เออห้องรกใช่ไหมล่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอก อุ้ยกดผิดครับ เย้สวัสดีเนาะ เออเราได้รัวๆเลยเนาะ เออ วันนี้นะ เออ อะไรเนี่ย งั้นโทรดีกว่า โอ้ได้ดีมากเลย นี่มีคนบอกเคล็ดลับคือยูทูบเบอร์ที่เก่งที่สุดนะครับ คือคุณ EQ 8994นั่นเองเขาแนะนำผมมาว่า stream ไม่ดีนะครับ stream มันแย่ งั้นเราก็ไปกันเลยเนาะ เออคนนั้นที่เขาแนะนำผมมาเขาติดอันดับคนไทยที่เก่งมากเลยนะครับ เราก็จะมาเล่นแบบอัดคลิปแล้วครับ เด้เด้เด้ผมเก่งมาล่ะ เออเยี่ยมไปเลยขอมาตัดคลิปดูซิว่าฝีมือผมตัดคลิปผมดีหรือเปล่า ฮึบ เฮ้ยดีอยู่นะ เฮ้ยโอ้แย่มากเลย โอ้แย่กว่าเดิม โอ้ลกรอบรถด้วยกันเลยครับลกโหล เฮ้ยห้องรกมากเลย ทำไงได้เนี่ย นั่นครับเสียงของคุณอิคคิว คนที่เขาติด top เขาร้องเพลงอยู่ เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ เขาอยู่อันดับหนึ่งของ map ตลอดใช่ไหมครับคุณอิคคิว คุณอิคคิวไม่ได้ยินเหรอเขา ไม่ครับผมบอกว่าคุณอะ ในโลทูบไลฟ์ว่าคุณอะเก่งที่สุด ใน map ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ ใน EQ 8 9 9 4อะครับ ว้าว งั้นเราก็จะอัดคลิปใหม่แล้วครับ คุณอีคิวเขาเป็นคนที่เก่งมาก ผมเมื่อกี้ผมกดผิดเนาะ นะครับเราย้ายไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ งั้นก็เราก็มาตัดคลิปกันเลยนะครับ ผมทำไปได้ยอดเยี่ยมผมเก่งอ่ะยูทูบเบอร์เก่งที่สุดในโลก คุณคิวครับ คุณคิวนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับ ผมได้รับคำแนะนำว่า stream มันแย่ครับ มันได้ตังค์น้อยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอัดคลิปอย่างเดียว
ผ่านไป3 ชั่วโมง หลังคาใหม่ของบ้านลุงจารึก
ผมคิดว่าน่าจะจบแค่นี้อ่ะนะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วเพราะผมเล่นแป๊บเดียวแต่ผมก็ง่วงละ งั้นเราปิดคลิปกันเลยละกัน ปิดคลิปตรงนี้นี่แหละ โอ้ย เดี๋ยวขอ ตอนนี้มันได้กินหมดเลยครับ ผมก็นอนกันดีกว่า เฮ้ยครับ สำหรับวันนี้ เราก็ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย